หน้าเริ่มต้นของแอป You Can Cook หน้าเลือกว่าจะ Sign up หรือ Sign in หากเลือก Sign up มีตัวเลือกให้เลือก 5 อย่าง เมื่อเลือกตัวเลือกแล้วทำการทำตามขั้นตอน เมื่อทำตามขั้นตอนเสร็จสิ้น เข้าสู่หน้าสร้างโปรไฟล์ ทำการกด Sign up เมื่อกรอกทุกอย่างเรียบร้อย หน้า Sign in มีตัวเลือกเข้าสู่ระบบ 5 อย่าง หากลืมรหัสผ่านให้กด Recovery Password และทำตามขั้นตอน และหากกรอก ID และ Password แล้วกด Sign in ก็จะเป็นการเข้าสู่ระบบ ในการแก้ไขโปรไฟล์สามารถทำได้โดยการกดขีด 3 ขีดข้างบน และเข้าไปสามารถแก้ไขได้ทุกอย่าง เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วกดทำการเซฟ ถัดไปเป็นในส่วนของหน้าหลัก โดยก็จะมีเมนูให้เลือกต่างๆ และหากต้องการค้นหาให้เลือกปุ่มแว่นขยายที่ขวาบน ปุ่มที่อยู่ข้างๆกันจะเป็นปุ่ม Favorite Menu จะมีทั้งเมนูแล้วก็บล็อกเกอร์ที่เรา follow ไว้ หน้าหลักจะมีประเภทอาหาร 3 อย่างคือ Food Dessert Drink ตามลำดับเลือกอาหารที่ต้องการทำได้แล้วกดเลือกที่อาหารนั้น หากมีปัญหาในการทำอาหารนั้นๆ สามารถกดคุยแชทกับเจ้าหน้าที่ได้ และยังสามารถกด follow อาหารนั้นได้ด้วย เมื่อเริ่มการทำอาหารก็จะมีให้เลือกทั้งความสุก รสชาติ และก็เครื่องมือที่ต้องการใช้ มีรูปแบบในการสอนทำอาหาร 3 แบบ 1 วิดีโอ 2 เป็นแบบรูปภาพและคำบรรยาย 3 จะเป็นแบบการใช้เสียงในการอธิบายการทำอาหาร เมื่อทำอาหารเสร็จสิ้นก็จะสามารถเลือกรีวิวหรือกดออกจากหน้านี้ได้ เมื่อทำการกรอกทุกอย่างเสร็จแล้วกดรีวิวและกด confirm เพื่อเป็นการยืนยันการรีวิว ถัดไปคือบล็อก บล็อกจะมีประเภทอาหารให้เลือก 3 อย่างเช่นกัน แต่ในส่วนของวิธีการทำอาหารจะเป็นผู้ใช้ที่เป็นคนเขียนไว้ หากเราชอบบล็อกนี้ก็สามารถกด follow และกด follow ตัวบล็อกเกอร์ไว้ได้นั่นเองครับ ถัดไปจะเป็น My Blog ซึ่ง My Blog จะเป็นบล็อกที่เราเขียนขึ้นมาเอง ซึ่งก็จะเป็นสูตรอาหารที่เราเอานำมาเขียนแล้วก็มาแชร์ให้คนอื่นๆ ถัดมาก็จะเป็นการสมัครพรีเมียม ซึ่งพรีเมียมก็จะมี 3 ราคาให้เลือก แล้วก็มี 2 ช่องทางในการชำระเงิน ถัดไปก็จะเป็น About Us ก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับแอปของเรา ถัดไปก็จะเป็น Help Center ซึ่งก็คือศูนย์ช่วยเหลือผู้ใช้นั่นเองครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็น Contact ซึ่งผู้ใช้ก็จะสามารถส่งเรื่องต่างๆ ผ่านช่องทางนี้ ถัดมาก็จะเป็นการเปิดปิดระบบคำสั่งด้วยเสียงภายในแอป ถัดลงไปก็จะเป็นโซเชียลมีเดียต่างๆของทางแอป และอย่างสุดท้ายก็คือ Log out หรือการออกจากระบบ